ไปไปตามถ่ายสิ
หน้าป้าย <laughs> เมมเต็มเมมเต็ม ไอวาหนูหนักกี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้ไอวาเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อัญญา แล้วอันนี้ตอนนี้ใครหนักกว่ากันนะ
เธอคิดว่าใครล่ะ
<laughs> อัญญาเหรอลูกไอวาแน่ๆเลย
ดูนิดนึงก็แดงแล้วเนี่ยดูดิ
ว่าเขาขาวไหม
ดูดิ
อืม ง่ำ อืมโอเคอะ แอบดูซะหน่อย ไหนอะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ๋อ
โอ้โหสงสารก็วัวเลย
ฉันพูดสุดมือแล้ว
ถ่ายสองสาวไปก่อนก็ได้
อยู่ไหนวะ อะ
ความพยายามของโกโกวา
นั่นสิ โอ้ยากละอ่ะหันมาดูลูกสาวต่อดีกว่า
อ๋อ
โอเค เก้าอี้ตัวนี้นี่ถ้าไม่ออกกำลังกายนี่นั่งไม่ได้นะเนี่ยติดก้น
พร้อมยังเค้กอาจจะเป่าแล้วนะ
อ่ะไปดูเค้กกันดีกว่า
ดูตั้งหลายทีแล้ว
อ๋อดูหลายทีแล้วเหรออ่ะงั้นก็ดูหลานสาวอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
พูดคุยหน่อย
สุขสันต์วันเกิดจ้าทุกคนสุขสันต์วันเกิดนะ คุณไมค์บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะเจ้าแฝดคุณลวงทอง Happy Birthday ครับน้องทีน้องพี
มาหรือยัง
คุณ ใหม่ ไอใหม่
พีพี
บอกว่ามีกล้ามด้วย
พีพี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
พีพี มา
อ่า ถ้าพี่ขอท่ายิงใยหน่อย ยิงใยใส่โกหน่อยแล้ว
ยิงไกลหน่อยยิงไกลหน่อยยิงไกล
นี่มันท่าไอ้นี่นี่
ไกลนี้หนึ่งสองสามสี่นี่ไงใหญ่ยิงอย่างนี้ลูก
งี้งี้งี้
ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้สิ
ไม่ ไม่ <laughs> สะลูก สะครับ
มามาอาถ่ายเธอกระตาหน่อย โอ้โหเธอถือปุ๊บเนี่ย คนลงไปเยอะเลย โอ้มาแล้วมานั่งกับพ่อแล้วในที่สุด ฮะ เขาจะลงเขาจะลง อ่าโอเคโอเคโอเคลูกมา อ่าโกบัวโกบัวโกบัวถือแป๊บนึง
อ่า ค่ะค่ะค่ะลงลงลง พันหู
เก็บค่ะ
Happy โจะโจะโจะ
ออกเดินทางไหมลูก
อ่ะออกเดินทาง